อันนี้ไม่เปิดโลกนกอีก๋อย นกอีก๋อยชอบเพลงแรป มากี้
ทำไมอ่ะ
อีก๋อย ไม่เงย กูต้องส่งเสียงไล่มันไปอ่ะ
เออส่งไปเลยส่งไปเลยข้างหลังพี่ไม่เอา เสียงอะไรก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กเมื่อกี้อ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกตอนนี้มันปลอดภัยจะตาย
อีก๋อยเหรอ
อีก๋อยไม่มีหรอกนกอีก๋อยมันมีจริงไอ้เหี้ย แล้วเจอไอ้สัตว์
มี ต้องอีก๋อยมันร้องก่อยก่อยมันชอบกินช็อกโกแลต
ไม่มี ไม่มี
ไปแล้ว
นกเหี้ยอะไรล้อก่อยก่อยวะเนี่ยมีของอันหนึ่ง
เฮ้ยตุ๊กตาโอ้
โอ้
ย
กัดก้นละเฮ้ยมือ ตัวอะไรอะ
เฮ้ยไปอีก่อยวะอีก่อยอีก่อยอีก่อย
นกอีก๋อยนกอีก๋อย อีก๋อยอีก๋อย
เงียบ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  แย่แล้วบ่าย 3แล้ว
ตัวอะไรจะมาไม่มีหรอก
บอกไว้ก่อนนะ เฮ้ย
เฮ้ย
เยอะ เยอะนกอีก๋อยเยอะ เยอะเยอะ เยอะเยอะนกอีก๋อย ร้องไก่ก๋อย
เฮ้ยชิด
โอเคนี่อะไรอะ
นี่เฮ้ยเอามา
อะไรอะนี่อะไรอะ
เฮ้ยเอามามึงเป็นคนสั่ง
มันคืออะไรเลย เดี๋ยว
ฮัลโหล
ผมเมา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  มากผมเมามาก
อย่าที่อะไรมันฮีเลียมไอ้สัตว์
เอ้ยเมามากพี่อันนี้ผมเมาจริง
มันคือฮีเลียม ไม่เงยใช้เพื่อนอะไรเนี่ย
เอาหมดแล้วหมดแล้ว
เออแหละ
หมดแล้วไอ้แชมป์
เราทำงานเราทำงานทำงาน
ทิ้งเลย120 บาทหมดแล้ว
มาทางนี้อะไรมา
มาตามแชมป์ตามแชมป์ตามพี่แชมป์
โอเคโอเค
ตอนนี้มองหาอยู่
อะไรวะคอมพิวเตอร์
พี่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 
มันไม่ใช่คอมพิวเตอร์อะ
ทางนี้เห็นมันแล้ว ลาก่อนนะไอ้เหี้ย
อยู่ในห้าง
ข้างนอกระวังนะมันมีหมา
3 แต่ 4 โมง
เงียบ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  มันอาจจะยินเรา
ลงข้างล่างท้ายๆลงจากข้างล่างลงจากข้างล่าง
เฮ้ยน้องอีก่อย
เฮ้ย
อีก่อย
ลูกอีก่อย
ก่อยสองก่อยสอง
ลูกก่อยก่อยสองตัวเลยลูกอีก่อย
น้อยก่อย
ลูกอีก่อยลูกอีก่อยลูกอีก่อย
อย่าไปไปค่อยค่อยมันไม่ทำอะไรเรา อย่านะอย่า
ลูก อีก่อยเอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า
มานะ
ไอ้น้องน้อง
ลูกอีก่อย ก่อยไอ้น้อง
โอเคโอเคโอ
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เคไปไปไป ข้างหน้าอาจจะ
เฮ้ย
นะเฮ้ย
มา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 เงียบเงียบ
เฮ้ย เฮ้ย
มามา
นก มาได้ไงไอ้หมา
มึงจะหลุดขามาหาพ่อมึง มึงจะขาไป ไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮ้ยเสียงมันมองก็ได้ยินเออ
เตรียมเก็บเอาของในตู้ได้เลยนะ หยิบอะไรไปก็ได้สองอย่าง
อุ้ย ไอ้พวกนี้มันตูนเฮ้ยอันนี้อะไร
รอให้ได้นะครับ ไปครับ ออกเดินทางครับผม
ทางไหนครับทางไหนครับ ทางไหนครับ
ทางข้างหน้าครับตามมาครับ รอพึ่งเลยนะครับ เราเป็น
ไม่
อันนี้ผมมี
professional ในการ
เราลงดีกว่า
จอไวผมไม่กลัวแล้วครับจอผมเฮิร์ตลื่นครับผมเห็นศัตรูได้ก่อนใครครับเพราะว่าผม180
ทำงานแล้ว
เฮิร์ตซ์
ถ้าตกน้ำกูจะหา
อะไรครับผมเปลี่ยนจอใหม่ครับยุ่งอะไรครับตังผมคุณมีปัญหาว่า
ยืดทำไมเปลืองตังค์
คุณจอใหม่คุณต้องทำ
อ๋อไม่มีด้วยว่าไม่ใช่ไม่มีปัญหาไม่มีตังค์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณจอใหม่คุณต้องทำเงินให้ได้เยอะนะวันนี้ อ้าวไปละไอ้เหี้ย ไปครับ
ไม่มีปัญหา no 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 ไม่มีตังค์ yes yes yes
ตามเทียนไปเทียนค่อนข้างจะตึงวันนี้
โมฮิฮิ
เอาละระวังทุกฝีข้าวแล้วก็ห้ามไปทางกระโดดนะครับ เอาของวางข้างหน้านะครับ
อันนี้ไม่มี ทางซ้ายห้องนั้นไม่มี
ไม่เป็นไรไหม
เฮ้ยทางนี้พี่อุ้ย
ผมปิดไฟก่อนแล้วกัน อุ้ย
อุ้ยของแพงของแพง
แพง
โอ้มีนี่ด้วย
เอาเลย เอาหมดเอาหมดดูให้ทั่วห้องนะมี นี่ก่อน ไปเรากลับเลยเรากลับก่อน
กลั บ ไปมีทางตรงอ่ะเอาไปดูก่อนเผื่อจะมีของดี
ดูก่อนดูก่อนดูก่อน
ทางขวาทางขวา
แล้วผมเอาไปวางข้างหน้าก่อน
ได้
แชมป์ไปเก็บที่ยานเลยเอาไปเก็บที่ยานเลยแล้วก็ระวังหมาด้วยเราไปเก็บดูของ เทียนแล้วไปทางไหนต่อนะ
ไปทางนู้นไหมตรงไป เอาว่าแชมป์มันจะกลับมานะแค่หวังว่า
ผมว่าแชมป์เราไปยังปลอดภัยตรงนี้มันจะมืดนะ
มีทางซ้ายมีไฟอยู่
ระวังนะอาจจะมีทางร่วง ตรงพื้นไว้ดีตรงนี้50
เฮ้ยบอตเติ้ลผมเอง
อยู่เลย
มาผมเอาไปเก็บให้
ไม่เป็นไร กลับดีๆแหละ
โอเคครับ
ตัน หวังว่าเขาจะกลับอย่างปลอดภัย หวังว่าออกไปจะไม่เจอศพพวกแม่ง ทางกลับอยู่ไหนวะ โอ้ no ผมหลงทางในความมืด แย่แล้ว ทำไงดี ทำไงดี นี่ปะโอ้เจอละ ฮัลโหล โอ้ผิดทาง มีใครได้ยินผมไหม
เรียบ
ข้างหน้ามีบัตทอนอีกอันหนึ่งนะไปเก็บมาด้วย
ไม่ครับผมจะเข้าไปสำรวจต่อครับ
ได้เลย
ได้มาประมาณ300กว่า
หมาใกล้ออกกันนะระวังด้วย เงียบๆไปด้วยก็ดี
พี่ปิดประตู พี่
ว่าโอเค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 
ปิดประตูพี่รอผมเข้าก่อนพี่
แล้วเทียนอะ
ปิดอัดเทียนเลย
เทียนมีของไม่ใช่เหรอ
ไม่มี
ก้อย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 โอ้โอ้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยน้องเอกก้อยเฮ้ยผมมีของนะ 30 บาทนะเอาเปล่านี่แม่มา
บอกรหัสลับมา มา
ไปเลยไปเลยอย่าเพิ่งขอเล่นอีกแป๊บนึงก่อนเล่นแป๊บนึง
แล้ว ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอากลับดีกว่ากลับดีกว่าครบแล้วครบแล้ว
ไม่ผมจะอยู่กับหมาอย่าเพิ่งพี่อย่าเพิ่ง
แชมป์ขึ้นมาแชมป์ขึ้นมาแชมป์ขึ้นมา
พี่
ปิดไฟปิดไฟเป็นผับเป็นผับโอ้โหแล้วปิด <laughs> เออพี่ไปอยู่ข้างในพี่กดอ่ะมันก็เป็นมันก็ปิดเว้ยพี่
เออนี่ไงถ้าพี่เฮ้ย
ขายดีกว่า
อย่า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 
แชมป์
โอ้ยเกือบแล้ว อย่าอย่าอย่า
เอ้ยมันโกรธเหรอวันเนี้ยเราไม่ได้กดกระดิ่งเลยนะ
เอ้า วางไม่ได้แล้ว จะบอกนะต้องขายก่อน
ต้องขายก่อนปะ ระวังนะว่ามันโกรธวันเนี้ยเป็นไรวะ
มันมาเปล่า
มันเมนมาเหรอ
เดี๋ยวกดให้
เออ
อย่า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 เอามา
ระวังนะ โอเคเปิดพอมันเปิดอันนี้พอ ถึง500แล้ว
เอ้า ฮะ
460
เฮ้ยยังเหลืออีกนี่อุ้ยพอ
อีกเยอะเลย
พอพอพอ
พอเลย
อืม
เอาแหละ เลดไดไททันเอาไหน ไททันนะ
ไททัน อาจจะยากนะ
อาจจะโหดมากเลยจาก100เหลือ365 โชคดีอย่างนานอะ
ผมขอกดผมขอกด โอ้ยหางโหลดนานมากอ่ะ
แล้ว เฮ้ยนี่ไงเฮีย
โอ้ยโหลดนานจัดอุ้ย
โรงงาน ใหญ่มาก
ไหนดูหน่อย
เอามืดไปแล้วอะ
อุ้ย
อุ้ย
ผมไม่เห็นอะไรเลย ผมไม่เห็นอะไรเลย S บวกตายหาเนี่ยพวกมึง
มันไม่น่าจะมีแค่พวกเราเนี่ยลุกขึ้นดีกว่า
ว่าเบาๆไว้ดีกว่าว่ามันอาจจะออกเลย
พี่เซอร์
ไม่แน่ ต้องขึ้นบนเลยเหรอ
ใช่เพราะต้องขึ้นอ่ะ
โอ้
ผมรู้แล้วทำไมไม่ถึงนี้
โอ้โหตกไปตายแล้วเว้ย
ตกตายแล้วเนี่ยตกตายแล้วเนี่ยระวังนะไอ้พวกชอบตกตายอ่ะ
อันนี้ไฟเสร็จส่วนทางเข้า entrance
นี่พี่ทางเข้าอยู่นี่
เข้าอย่างนี้ไฟสีอยู่นู่นใกล้กันจังเลย
พี่ลองหันไปข้างนอก
โอ
ทำไมมันเป็นกัน้อ่ะ
คืออะไรวะเนี่ย
ไหนอะไรเป็นงั้นเอามา
ไม่รู้เราไปดีกว่า
ทำไมท้องฟ้า
เอาเลย เป็นพื้นที่ธรรมดาอยู่แล้วเนี่ย
ไม่ยากเท่าไหร่เลยว่ะ สแกนด้วยนะเปิดไฟไปก็สแกนด้วยนะ
กูสแกนเรื่อยๆอยู่
พอพื้นมันเปียก
ไม่เป็นไรกูมีที่ทุบ
มันกว้างมาก
เสียงอะไรวะ ไม่กลัวเลย
มองรอบๆไว้นะลองไอ้เบเกนนะ
ผมไม่มองพี่อยู่ข้างหลังพี่เมียวุฒิพี่ป้องกันไปดิ
เอ้ย
หลงแน่
ไม่หลงไม่หลงต้องไปทางนู้นผมจำได้ทางกลับต้องทางนู้น
พี่หลงร้อย
นี่
เอาวะ
เสียงใครบีบแต่
ไป จังเลยร้อน
เฮ้ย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 
เวรละ กลับ
ทางนี้สิมาทางนี้
อย่าไปทางนั้นอย่าไปทางนั้น
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยข้างหลัง
อะไร
แมงมุมแมงมุมพี่
แชมป์อย่าเพิ่ง ตัวเล็กตัวจิ๋ว ทุบตายได้แต่ไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปอย่าไปหาเรื่องมันเทียนไปไหน เทียน
เอ้าเทียนตายเหรอ
ไปไหนวะ
เทียน
เทียน
น่าจะเอาไปเก็บ น่าจะเอาไปเก็บ ไม่รู้น่าจะขาด
มันทำอะไรวะ
มันยังไม่เห็นรถเลย ไม่ออกไปครับ
อุ้ยเชี่ย มันตีกู แชมป์ถอยกูเอง มันตายแล้ว โอ้ย
พี่เทียนอยู่ด้านนอก
แชมป์มันมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
พี่เอาพวกมาให้ผมพี่ เก็บไป พี่เก็บไป
กูจะตายกูสีเลือดยังมาก ฝากด้วยนะ
เดี๋ยวมา
กูสีเลือดเยอะมาก แชมป์ทุบมันแชมป์
แจมเอานี่มาเอาของโอ้โหเอาไหมพอไหม
จ้า
โอเคเรากลับกันดีกว่า แล้วเอาส่งเขาไปด้วยเอาส่งเขาไปด้วยเอาส่งเขาไปด้วย
เย็น มันเปลืองตังค์
ไม่ไงเอาส่งไปด้วยไป กลับไปก่อนกันดีกว่า ไป
คุยจัง
ไปกลับเว้ย แย่แล้วบ่าย 3แล้ว
ตัวอะไรจะมาไม่มี
บอกไว้ก่อนนะ เฮ้ย
เฮ้ย เทียนไอ้ยักษ์
มา
เทียน อะไร เทียน
โอ้ยจะลูกขำโอ้ยจะลูกขำทำไมวะโอ้ยจะลูกขำทำไมวะ
ขำทำไม ไอ้โอ้ขำทำไม ไม่ได้รุ่นขำทำไม
ผมกันไว้ไม่อยู่มันเป็นหนุ่มๆมันก็
ไอ้วิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
เฮ้ยแย้ม
ปิดประตูปิดประตูประตู อย่างนั้นดิวะอย่างนี้ดิวะแล้วก็ปิด ย่องไว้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 ครับย่องไว้
มาบ้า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 
เปิดหาพ่อเปิดหาพ่ออย่าเปิดอย่าเปิดเอาไม่
ไม่ถ้ามันล่วงนะพี่ถ้าคิดว่าถ้ามันล่วงนะ
โอ้ กระจอกว่ะ
สภาพมันเข้ามาได้นะ
เออ
ไม่น่าหลุดขำเลย
ไอ้เหี้ยมึงดอโป่งมาชนกูไอ้เหี้ย แล้วแม่งหลุดขำสมหน้า
มีเด้แต่ละตัว
เอ้ยของผม
ยังเหลืออีก2 วันบนดาวไททันนะครับขอให้ทุกคน
เอามันแน่
ชูๆนะครับชูๆ
อย่า
เอาวอลไปด้วยนะ เอาละ
โอ้แม่งเกาะอยู่ข้างหันไปมันเป็นฉากที่มันเกาะอยู่มันเตรียมที่จะง่ำแล้วอ่ะ
แล้วผมเงียบสุดๆอย่างเงี้ยเอามืออุดไมค์ไว้อะ
ผมไม่ได้อุดอะไรไว้เลยผมหลุดมา
แม่งหลุดขำ รู้ว่าแล้ว
เออรอบนี้เราเสียแล้วไง
หวังว่าคงไม่มีใคร
เราผ่านมาแล้วรอบนึง
เอาพวกทุบหัวกูตายนะ
มีอะไรพวกมาปะเนี่ย
กลัวมากลัวมา
ก็ไม่อยากให้พี่เจ็บไง
อ๋อไม่อยากให้กูเจ็บอ๋อไอ้เหี้ย
ก็เลยจะได้หลับไปเลย
เลยก็เลยปังตายเลยทั้งนั้น
แต่เลือดมันรีได้นะแต่เลือดมันรีได้นะ
อ้าวเหรอ ไม่ไงก็กลัวเจ็บ ไง
อ๋อไม่อยากให้กูตายอย่าง
หวังดีเนี่ยหวังดี
ผิด
ทรมาน
เนี่ย
เอาเรื่องว่ะ
กูเจ็บ
กูไม่ได้กลายกูได้จะกลายเป็นซอมบี้ที่ไหนเมื่อกี้ ตีกูทำไมวะ
แย่แล้วพี่
แย่แล้ว
แย่ละแย่ละอันนี้แย่ละแชมป์
เอาอะไรเราต้องค่อยๆสำรวจนะเอาชั้นแรกเอาชั้นแรกก่อน
ชอบชอบชอบ มีปะ
ผมมีข้างบนมีข้างบนมีข้างบน
หลังบันไดอ่ะมีข้างบนด้วยแต่ว่าดูหลังบันไดก่อนนะไม่มี ไว้ขึ้นบน
นี่อันนี้ผมอยากเสนอมา
นี่ทางนี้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 หลังบันไดตรงนี้
เอาแชมป์เจอว่ะไปทางนี้
ไหน
ดูล่างก่อนดูล่างดูทางก่อน
อุ้ย
มีสารซ่อนวะ
อุ้ย
มีอะไรข้างในไหม
อุ้ย
แชมป์ไม่กลัวอะไรเลยเหรอ
เจอเกย์ เจอเกย์
ตัวอะไร ตัวอะไร
ไม่เจออะไรเลย
ค่
ไม่เจอของเลย
าเดินทาง600ยังไม่คืนตังค์ยังไม่คุ้มเลยนะเนี่ย
เฮ้ย
ปกติต้อง
เริ่มจะคุมละเริ่มจะคุมละเริ่มจะระทึกละมีท่อแล้วเริ่มจะระทึกละ
เจอของแพงๆ ถ้าท่อเปิด ก็สวดมนต์ แต่ท่อไม่เปิดมันไม่เป็นไร
สวดทำไม
นะมะพะทะอะละหะสะมาทางนู้นทางนู้นทางนู้นมันจะมีของปะมีปะมีปะอันนี้อะไรอ่ะ
สวดทำไม นี่
เป็ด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 เอ้า
เป็ดแพงเป็ดแพง
เก็บป่ะ
เก็บเลยเก็บเลยเก็บให้หมด
ผมปิดไฟนะใครจะเอาไฟนี้ปะแชมป์แชมป์เอาปะแชมป์แชมป์แชมป์ ไฟนะไฟนะ
อ่ะค่อยเอาไฟนี่ไป
ไอเอาเล็กเองนะ
คนเจอหมดนะครับคนเจอหมด โหทางยาวมาก
เฮ้ยเจอของ
ทางกว้างมากเนี่ย
เก็บป่ะ
อย่าแยกกันไกลมากนะ ระวังกับระเบิดด้วย
เฮ้ย โอ้
ไอ้จ้อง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 ผีจ้องผีจ้อง
เฮ้ย
ใคร
ผีอะไร
ตัวนี้ต้องจ้องไว้
เฮ้ย
ออกมาออกมา
ใครจะจ้อง
ออกมาดู
กูมองอยู่กูมองอยู่ ไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ยสองตัวสองตัวสองตัว
โอ้ย
เฮียแล้วสองตัว
อย่านะคะสุดหล่ออุ้ยตูดสวยดี
ใครทำอะไรวะ
แชมป์
ท่อเปิดนะ บอกไว้ก่อน
ท่อเปิดเหรอ
แชมป์
ถ้ามันมาจากท่อตัวเนี้ยเมื่อกี้
ท่อเปิดท่อเปิดท่อเปิด
แย่ละ
เราคงต้องแยกกัน
ด้วย
เปิดวอลไว้นะ
มาออกมาออกมา เจ็ด
อันนี้ดอกของฮะ ดูให้ ฮัลโหลพี่
ได้ยินอยู่กูมีแปรงปัดฝุ่น
ผมมีตัวหนึ่งอ่ะมันมีสองตัว
กูจ้องตัวหนึ่งอยู่ กูกำลังค่อยๆถอยนะกูไม่รู้จะไปทางไหน
ผมมองไม่อยู่อ่ะผมไม่รู้ทำไงดี
อาจต้องค่อยๆถอยแล้วก็หาทางออก แชมป์อยู่ไหนอะ
ผมกำลังหาทางออกอยู่ตอนนี้
โอเคระวังเจอไอ้ตัวนี้นะ ตัวนี้มันไม่ไปไหนเลยอาจจะมีแค่สองตัวนี้นะถ้ามีแค่สองตัวนี้ก็สบายเลยแต่ถ้าไม่มีก็เหี้ย มีเสียงเดินมีเสียงเดินมีเสียงเดิน ไอตัวหัวหนวกอะไอตัวค้านอะวันนี้เสียงเดินมันอยู่ ชิดหายละ
น่ากลัวมาก
มันมาทางไหนอะ
ผมมาทางตันอ่ะ แย่ละ เอ๊ะ ช่วยด้วย
ชิดหาย เชี่ยละ ชิบหายชิบหายละเทียนแตก จะมีวอลเปล่าฮัลโหล
พี่ตีเลยพี่ตีเลยตีเลย
ตีไม่ได้อะดีมันไม่อยู่อะ
ลองดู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 
ตัวนี้มันไม่มีวันตายกูอ่านมาแล้ว เนี่ย
เฮ้ยมีตัวมาเพิ่มตัวหนึ่งว่ะเฮ้ยเวอร์จัดตีไม่ตายด้วย เป้ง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 เนี่ยคอเป็นสังกะสีเลย
วายวายวายกระจอกว่ะกระจอกว่ะ
ไม่ตันพี่ไม่ตันไม่ตันถอยหลังหน่อยถอยหลัง
ถอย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 
ลงอันนี้ทางตัน นี่ทางตันเอ้ยไม่ตัน ตันพี่ผมบอกอยู่ไม่ตัน
ไปเจอเป็ดไปเจอเป็ด
ไปไกลแล้วว่ะ เฮ้ยมา ดิ
ใช่ใช่ พี่พูดนะพี่ตะโกนเลยผมรักเศรษฐา
มาดิวะ ผมรัก ประยุทธ์ผมรักประยุทธ์ตัวนี้มันหูหนวกมาแล้ว
นี่มาดิโอ้โหเราประยุทธ์
มาเลยมาเลย มาเลยมาเลย
ทำไมขยับได้ไงวะ
ฮะ
ตีเออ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 
ตาย ตาย ตาย
เออ
ตายพี่ตาย
เออตีตัวไม่ตาย
ตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ละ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 
พี่หันหน้าพี่หันหลังพี่
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่หันหลังพี่พี่หันหลัง
จ่อไว้กระจอกขนาดนี้ทำไมกระจอกขนาดนี้
พี่หันหลัง ทำไมอยู่ดีไฟมันเปิดให้เองไฟมันเปิดให้เอง
ไม่รู้ดิ
เนี่ยเอา
ปิดไม้ดิดด้วยครับปิดไม้ดิดด้วยครับปิดไม้ดิดด้วยครับคุณแชมป์ครับแชมป์ปิดไม้ดิดด้วยครับ
ผีหลอก
ปิดครับ
อะไรอ๋อมันไอ้นี่ไงมันสมมติตัวคำเซต
อ่ะขโมยตัวคำเซตอะไรวะ
พี่ไม่รู้จักเลยภาษาคำมีคำทรายอ่ะ เพราะผมสบายใจคำซี
เหี้ยอะไรวะ
แต่พวกผมมันคัมภีร์ซัมโซยอะ
คำมีคำโซยอ่ะ โซยมูสูดเหล่าอ่ะสูดเหล่าอ่ะพี่สูดหมอสูดหล่อ
สาวสอ
สูดหมอสอหล่อซีรีส์อ่ะพี่
สุดหล่อ เกาหลีกีเหลาอะ
สี่หลูหลาหลีลาลู่หลีลาลา
แฮ่ อาเกาเหลากีหลีเฮ้ย
อ่ะเอ้ยอากีหลีเกาเหลาเอ้ย
เกาเหลากีหลีเฮ้ยใช่หนาไม่ใช่หนา
เอ้ย
อินเจน
ไม่ใช่หนา
เพลงนึง
โอ้หมดแล้วอ่ะ ไอ้เหี้ยไอ้แต่เหี้ยนี่แหละ
วันนี้อะไรอ่ะ
บัตตอน
ปิ้วปัตตัน
โคลาโคลา โกกาโกลาไล
เฮ้ยอะไรเฮ้ยกุญแจ
อะไรคุณแจ
เฮ้ย
ถ้าเป็นไอ้แมงมุมหรือไอ้ฉลามเดี๋ยวกูจัดการให้กูคือนักสู้
โอ้มีทั้งหมดแล้วแหละ
ยกเว้นผมมาดิ
ไม่เป็นไร เฮ้ย ไม่ใช่ละเชื่อไหม
เสียงเดินนะ ไหน
ไปเร็วจังอะ
เจ็ด
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
วิ่งดิ ไอ้คานไอ้คาน เอาละ ส่องไฟหน่อยนะ
เฮ้ยอันนี้ผมแพ้ เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันมามันอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
กระจก
มันอยู่หลังนี้วะ
ข่อยเชื่อกระจกนี่
ที่ไหนวะ
โอ้ขวาเขาขวา
ขวาวะมันอยู่หลังกำแพง
อ๋อด้านหน้าด้านขวาเปล่าไม่ใช่ใช่ไหมงั้นปล่อยไป
เออ
เจอกระจกอะ
ไป
กระจกไข่แพงไหม
ได้กา
กระจกแพงไหม
แพงแพงมากแพงมาก
เฮ้ยอะไร
นั่นหนักขวานั่นน่ะ
ระวังร่วงนะ
64
พี่อาจจะต้องทางนั้นนะ
ตอนนั้น94เลยอุ้ยของผู้ของเยอะของเยอะมาก
เฮ้ย เฮ้ยตูดตูดปาดตูดปาด
อุ้ยรูป
หาของที่แพงอุ้ย
แอดเป็นติงเป็นติง
ภาพแพงมากภาพแพงมากเอาไปเอาไป
100 อ่ะ100 อ่ะภาพ100เลยอ่ะผมเอานี้ออกเลย
โอ้
เอาภาพไปเอาภาพไป
ผมเอาไอ้
โอ้โหโอ้โห
ป้าป้าผมเอาไม่ผมแบบป้าผมตู้เป็ดกับตู้เป็ดกับตู้เป็ด
หาของที่แพงที่สุดไปนะ
ผมเอา
รวยละเรารวยละหุ้ย
อะไร
ใครหัวเราะ
เงา ฮะ
ใครหัวเราะ
เจอได้แค่คนเดียว
เฮ้ยเฮ้ย
ปัญญาอ่อน
เท่านั้นอ่ะ
เฮ้ยไอ้แบ็คไอ้แบ็คไอ้แบ็คอย่ามอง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 นั่นอย่ามองนั่น
หรือด่าแม่ง
อยู่ไหนวะ
มันอยู่ข้างหลังไหนใครหัวเราะ
ไปแล้ว
เดี๋ยวกูจะตบให้ยับเลย
เอาว่ะไอ้เหี้ยเอ็ดเวิร์ดผู้เกย์ฉลาม
เอ็ดเวิร์ดสู้ๆนะ
ไป
ตรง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 
เฮ้ยไอ้แบ็คอยู่ข้างหน้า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 
โอเคโอเคโอเคอย่ามอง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 
หนึ่งหุ้ยมันวิ่ง
ชิบหายแล้ววิ่งเทียนสู้ได้
กูบอกแล้วอย่ามองนาน เราไม่มีปืนช็อตไฟฟ้าอ่ะพี่
ใช่ตัวนั้นมันสู้ยากมาก อย่างน้อยมากก็ประมาณ10 นาทีอ่ะ
อีที่เอ้ยกูบอกแล้วอย่าโยงน้ำอีที่
โอเล่โอเล่
กูเก็บศพกัน
โอเล่ โอเล่โอโอ
เฮ้ยเจอยา ขอโดบยา
เหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหมครับ
โดบไม่ได้
ไม่เงยมันเอาศพไปแล้วอ่ะ
ผมเสียอยากวอร์มนะครับอะฮีฮีฮูฮ่าฮ่า
แคมรอน
ครับผม
ฮูฮ่าฮ่า
แคมรอน
พี่ตามผมมาพี่เราจะเจอทางออกครับออกเลยไหม
มวยฮีฮีฮี
โอ้เฮียละมีเสียงอะไรในหูกูไม่รู้อะ
มวยฮีฮีฮีพวกคนมนุษย์สู้เอเลี่ยนไม่ได้มวยฮีฮีฮี
อุ้ยเหี้ย
อุ้ย อะไรอะ คืออะไรอะ อะไรอะ